สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขมราฐออนทัวร์อีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็พามาดูเจ้าเกรดเดอร์นะครับผมกำลัง เคลียร์ลิ่งนะครับ ขยายถนน4เลนออกไปอีกนะครับผม นะครับเป็นหน้างานต่อมานะครับตอนนี้ มากับ เจ้าเกรดเดอร์ CAT ครับแล้วก็ รถขุดครับแมคโคร CAT เทวิล่าเหมือนกันนะครับผม นะครับช่วงนี้ก็ อยู่กับ เกรดเดอร์ CAT แล้วก็ แบคโค CAT เหมือนกันนะครับ กับหน้างาน ขยายถนน4เลนของเราครับวันนี้ ครับวันนี้ก็อากาศแจ่มใสครับผม ไม่มีฝนครับแดด จ้าเลยครับวันนี้ นะครับดูเจ้าเกรดเดอร์ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูกับ เจ้า CAT นะครับ เจ้า CAT แบคโค CAT นะครับ คลิปต่อไปแต่คลิปนี้เราจะมาดูเจ้าเกรดเดอร์ CAT ก่อนนะครับ เราก็ ขยาย ถนน4เลนนะครับตอนนี้กำลัง เคลียร์ลิ่งเพื่อจะขยาย ถนนออกมานะครับ ครับตอนนี้เราก็ใช้เจ้าเกรดเดอร์กับเจ้า CAT นะครับสองคันนะครับเจ้าแบ็คโค CAT นะครับกำลังเคลียร์ลิ่ง เอาเศษไม้เศษ หญ้าเศษวัชพืชออกก่อนนะครับผม นะครับเจ้าเกรดเดอร์คอยปรับแต่งไปก่อนนะครับ รอรถ dump มาเทดินอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์ลิ่งปรับพื้นผิวถนนให้มันเสมอกันก่อนนะครับเพื่อจะได้เอาดิน มาเททับไปอีกชั้นหนึ่งครับ นะครับดูเจ้าเกรดเดอร์ CAT นะครับคันใหญ่ครับ ครับตอนนี้หน้างานเรา ก็เริ่มขยายออกมาอีกแล้วครับผม นะครับอยู่กับเจ้าแคทเทวิล่าครับเจ้าเกรดเดอร์ CAT นะครับกำลังแต่ง slope นะครับ แต่ง slope ขอบข้างถนนครับ เพื่อจะให้รถ ลงมาเทดินได้นะครับ ครับแล้วก็อยู่กับเจ้า แคทนะครับทั้ง3คันนะครับวันนี้ มีเกรดเดอร์1แล้วก็แบ็คโค CAT 2คันนะครับ เป็น PC 200ทั้ง2ครับผม นะครับดูความแรงครับ ของเจ้าเกรดเดอร์ของเราไปก่อนนะครับตอนนี้ ขอบคุณ FC นะครับแล้วก็พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องของเขมราฐออนทัวร์ทุกคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับผม ช่วงนี้ก็จะขอติดตามการทำถนนนะครับผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมี ท่องเที่ยวด้วยนะครับผมอาจจะมีไปที่สถานที่ท่องเที่ยวบ้างนะครับแต่ช่วงนี้ก็ขออยู่กับ การทำถนนกับเครื่องจักรกลนะครับ นะครับถนนเส้นนี้รถเยอะนะครับผม วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดด้วยก็ได้นะครับผมรถก็เลยเยอะแต่เราไม่หยุดครับผมเราทำงานเหมือนเดิมครับ ครับสวัสดีไปยัง FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องเขมราฐออนทัวร์ นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมเจ้าเกรดเดอร์นะครับผมเจ้าเกรดเดอร์ CAT นะครับดูความแรงแล้วก็ความเก๋าของเขานะครับผม ว่าเขาจะแต่ง slope ปรับ เครียลิ่ง ได้สวยงามแค่ไหนนะครับ ครับกับเจ้าเกรดเดอร์ CAT คันใหญ่นะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ